สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภากัลยาประสิทธิ์เป็นนักศึกษาฝึกสอนประจำห้องอนุบาล 1.2 ห้องสีชมพูนะคะ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่อง กระต่ายน้อยยอดกตัญญูนะคะ การละครั้งหนึ่งณป่าใหญ่แห่งหนึ่ง เต็มไปด้วย ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีแสงแดดส่องลงมายังบริเวณป่าแห่งนี้ทำให้ป่าแห่งนี้มีแสงแดดที่อบอุ่น ยังมีเจ้ากระต่ายน้อยอยู่ตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่า อาศัยอยู่กับพ่อผู้แก่ชรา เขาคอยรับใช้พ่อคนนี้ เนื่องจากว่าเขาคิดว่าพ่อคนนี้เนี่ยเป็นพ่อที่มีพระคุณที่สูงสุดเลย พ่อจ๋าพ่อจ๋า พ่อหิวหรือยังจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะออกไปหาอาหารมาให้พ่อทานนะจ๊ะ และแล้วเจ้ากระต่ายน้อยตัวนี้ก็เดินเข้าป่าใหญ่ ฉันมุ่งสู่ป่าใหญ่กลางพงไพรไกลสุดตา มองเห็นนกบนฟ้าในทารามีปลาปู อีกกวางกำลังเดินลองนับเพลินฉันได้ความรู้ มาสิเชิญมาดู มาสิเชิญมารู้ พวกเราอยู่กลางพงไพร โอ้โห ป่าแห่งนี้มีผักผลไม้เต็มไปหมดเลย เอ๊ะนั่นฝั่งนู้นมีต้นแอปเปิลใหญ่ เดี๋ยวฉันไปเก็บแอปเปิลให้พ่อฉันทานดีกว่า แล้วเจ้ากระต่ายน้อยก็เดินไปเก็บแอปเปิล โอ้โห ตรงนู้นมีต้นส้มด้วย เดี๋ยวฉันจะไปเก็บส้มให้พ่อฉันทานด้วยดีกว่า แล้วเจ้ากระต่ายน้อยก็เดินเดินเดินขึ้นไปและเก็บส้ม ตรงนู้นมีแครอทด้วย ฉันจะไปเก็บแครอทไปให้พ่อฉันกินดีกว่า พ่อฉันนะชอบแครอทมากเลย และเจ้ากระต่ายน้อยก็เดินไปยังสวนแครอทแล้วก็เก็บแครอทไป <coughs> โอ๊ยเจ็บคอจังเลย คอฉันแห้งมากๆเลยตอนนี้ ฉันหิวน้ำจังเลย ตรงไหนมีน้ำให้ฉันทานบ้างนะ แล้วเจ้ากระต่ายน้อยก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พบกับบึงน้ำแห่งใหญ่ ว้าว ตรงนู้นมีบ่อน้ำใหญ่ให้ฉันทานด้วย ฉันอยากไปกินน้ำแล้วแหละ ฉันขอตัวไปกินน้ำกันนะ แล้วเจ้ากระต่ายน้อยก็เดินไปที่บ่อน้ำ โอ้โห มีผักบุ้งเต็มไปหมดเลยแต่ฉันทานน้ำเสร็จแล้ว ฉันก็จะเก็บผักบุ้งไปฝากพ่อฉันด้วยแหละ และในขณะนั้นเอง ในขณะที่เจ้ากระต่ายน้อยกำลังวนเวียนเก็บผักบุ้งอยู่นั้น ก็มีพญาเหยี่ยวตนหนึ่ง บินมาจากท้องฟ้าบินไปแล้วก็บินมา ข้าหิวจังเลย วันนี้ข้ายังไม่ได้ทานอะไรมาเลย วันนี้ไม่มีอาหารตกถึงท้องข้าเลย ข้าหิวไส้ข้าบิดไปหมดแล้ว ข้าจะทำยังไงดีนะ แล้วเจ้าพญาเหยี่ยวก็บินไปบินมาแถวนี้ โอ้ นั่น เจ้ากระต่ายน้อย มาทำอะไรอยู่ตรงนั้นนี่ ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละเป็นอาหารมื้อโอชาของข้า เจ้ากระต่ายน้อยเสร็จข้าละ ทันใดนั้นเอง เจ้ากระต่ายน้อยที่กำลังเก็บผักบุ้งให้คุณพ่ออยู่นั้น ก็เอะใจหันหลังมา แล้วก็ต้องตกใจอ้าย แล้วเจ้าพญาเหยี่ยวก็โฉบเจ้ากระต่ายน้อยขึ้นสู่ท้องฟ้าไป แล้วก็บินกลับรังของเจ้าพญาเหยี่ยว ท่านพญาเหยี่ยวจ๋า อย่าจับฉันไปเลยนะ ถ้าท่านจับฉันไป ใครจะหาอาหารให้พ่อของฉัน ตอนนี้พ่อฉันคงหิวมากๆเลย ถ้าท่านกินฉันเป็นอาหาร แล้วพ่อฉันจะทำยังไง ท่านจะอยู่ยังไง ท่านพญาเหยี่ยวจ๋า สงสารฉันเถอะนะ ให้ฉันเอาอาหารตะกร้านี้ไปให้พ่อของฉันทานก่อน ถ้าพ่อของฉันไม่ทาน พ่อของฉันต้องแย่แน่ๆเลย พ่อของฉันท่านไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ฮ่าฮ่าฮ่าก็ได้ก็ได้ ข้าจะพาเจ้าเอาตะกร้านี้ไปให้พ่อของเจ้าทานก่อน แล้วพอเสร็จเจ้าจะต้องมาเป็นอาหารของข้า ได้จ้ะ ได้จ้ะ ท่านพญาเหยี่ยว ถ้าฉันนำอาหารนี้ให้พ่อของฉันแล้ว เดี๋ยวฉันจะเป็นอาหารมื้อโอชาของท่านเอง และแล้วเจ้ากระต่ายน้อยก็โดดขึ้นไปบนหลังพญาเหยี่ยว พญาเหยี่ยวก็พาเจ้ากระต่ายน้อยบินขึ้นสู่ท้องฟ้า ทันใดนั้นเอง น้ำใสๆมันก็ไหลออกจากตาของเจ้ากระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อยก็ร้อง ฉันจะทำยังไง ฉันจะต้องกลายเป็นอาหารของท่านพญาเหยี่ยวแล้ว พ่อของฉันจะคิดยัง พ่อของฉันจะอยู่ยังไง ทันใดนั้นเอง ก็ถึงบ้านของเจ้ากระต่ายน้อย พญาเหยี่ยวก็เลยบินโฉบลง สู่ท้องดิน <coughs> ก๊อกก๊อก พ่อจ๋าพ่อ ฉันกลับมาแล้วจ้า อ้าว มาแล้วหรือ แล้วนั่นเจ้าพาใครมาด้วยนั่น พ่อจ๋า นี่เป็นผลไม้ที่ฉันเก็บมาให้พ่อจ้ะ อันนี้จะเป็นตะกร้าสุดท้ายที่ฉันนำมาให้พ่อ เมื่อเจ้า พญาเหยี่ยว เห็นลูกที่กตัญญูกับพ่อขนาดนี้ เจ้าพญาเหยี่ยวก็เลย เอาละเอาละข้าไม่กินเจ้าเป็นอาหารแล้วก็ได้ ข้าจะปล่อยให้เจ้าอยู่กับพ่อเจ้าคอยหาอาหารให้พ่อเจ้าอย่างอิสระก็แล้วกัน และเจ้าพญาเหยี่ยวก็บินจากไป กระต่ายน้อยและพ่อของเจ้ากระต่ายก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูนั้นย่อมเอาชนะได้ทุกๆอย่างเลยนะคะ ขอให้เด็กทุกๆคนเป็นเด็กที่ดีของพ่อแม่ แล้วก็มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ทุกคนนะคะ อนุบาล 1.2 สวัสดีค่ะ